ลองนึกภาพเรือรบที่ไม่ได้แล่นอยู่บนผิวน้ำ แต่ยกตัวลอยเหนือน้ำด้วยแรงยกทางชลศาสตร์ นี่คือ USS Tucumcari PGH-2 เรือทดลองสุดล้ำของกองทัพเรือสหรัฐในช่วงสงครามเย็น Tucumcari เป็นเรือแบบ Hydrofoil เมื่อเร่งความเร็ว ใบยกใต้น้ำจะดันลำเรือให้ลอยขึ้น ลดแรงต้าน ทำให้มันวิ่งได้เร็วมาก และนิ่งกว่าการแล่นบนผิวน้ำทั่วไป กองทัพเรือสหรัฐ หวังให้มันเป็นต้นแบบของเรือลาดตระเวนเร็วสำหรับปฏิบัติการใกล้ชายฝั่ง ทั้งสอดแนมและโจมตีฉับไว แต่ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ระหว่างการฝึกซ้อมรบในเวลากลางคืน นอกชายฝั่งเกาะวีคส์ เปอร์โตริโก USS Tucumcari ที่กำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงกว่า สี่สิบ นอต ได้พุ่งชนเข้ากับแนวปะการังอย่างรุนแรง แรงกระแทกทำให้โครงสร้างเสียหายหนัก และยิ่งเสียหายมากขึ้นระหว่างพยายามกู้ซากเรือ จนกองทัพตัดสินใจว่าไม่คุ้มค่าที่จะซ่อมแซม แม้จะไม่ได้เข้าประจำการเป็นเรือหลักในกองเรือ แต่มันถูกจดจำในฐานะก้าวสำคัญของการทดลอง ที่พิสูจน์ว่า อนาคตของเรือรบความเร็วสูง ไม่จำเป็นต้องแล่นอยู่แค่บนผิวน้ำเสมอไป